มาครับทุกคนแรกคลิปนี้นะครับเราอยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่าทุกคนเรามีอาชีพไซบอร์กใช่ไหมแต่ว่าเราจะไม่เล่นนะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นอาชีพนักวางกับดักเว้ยทุกคนแล้วเราจะสร้างฐานให้มันแบบว่ามั่นคงปลอดภัยแข็งแรงพร้อมด้วยการวางกับดักสุดโหดทุกคนอ่ะเมื่อมองแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาชีพนักวางกับดักกันก่อนนะฮะสำหรับอาชีพนี้นะครับก็ได้ซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ skill level 1ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเริ่มต้นเกมเนี่ยเขาจะได้พิมพ์เขียวสำหรับกับดักมาเลย2ชิ้นนะครับแล้วก็เลเวล2เนี่ยเขาบอกว่าสามารถอัปเกรดตัวกับดักได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเลเวล3เขาบอกว่าการป้องกันที่คุณวางไว้หรือว่าพวกกับดักที่คุณวางไว้เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้สูงกว่านั่นเองทุกคน เฮ้ยกดที่ไปทีมันไส้โอ้โหได้เลเวล3 นี่ทุกคนนะครับกดเล่นแบบขำๆไปทีนึงพอดีเพชรมันเยอะอะนะกดเล่นไปทีนึงทุกคนได้อันนี้มาเว้ยมีโอกาส 25% นะครับที่จะได้ต้นอ่อน2ต้นนั่นเองอะต้องกด skip นี้ด้วยนะครับ ได้ป่าวะ250 Robux โอเคกด skip ไปนะครับก็จะกลายเป็นเลเวล2ทุกคนมันสามารถอัปเกรดกับดักได้นั่นเองบอกเลยว่าโคตรตึงถ้ามี Robux เหลือจะอัพเป็นเลเวล3ให้ดูอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่า Robux หมดแล้วอ่ะ ID นี้ก็เป็น ID แจกอีก1 ID เดี๋ยวพี่เอาไปปั๊มวันก็แล้วกัน มาครับเมื่อเข้าเกมมานะครับอาชีพนี้เขาจะมีแบบแปลนกับดักให้มา2อันแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้นะมาตัดต้นไม้ก่อนเฮ้ยต้นไม้ใกล้ๆกันแบบนี้เราสามารถฟัน1ทีนะครับได้2ต้นเลยนะ นี่ฮะ แบบนี้เลยทุกคนนี่ฮะ ขวานอันนี้ไม่ได้ขวานขึ้นสนิมธรรมดานะฮะมันคือขวานแอดมินทุกคนและตอนนี้คือแบบว่าเราพร้อมที่จะก่อฟืนก่อไฟแล้วนะฮะเหมือนเดิมสูตรเดิมทุกคน ทำกองไฟเวล3นะครับแล้วก็เอาไม้ไปบดเว้ยคนดูแล้วก็ออกฟาร์มกันได้เลยย่างเนื้อด้วยทุกคนตอนนี้คือแบบ เราหิวแล้วนะฮะอ่ะ ไอ้พวกเศษไม้พวกนี้ก็เดี๋ยวเอาไปปลูกแล้วกันทุกคน แผนที่ลืมไม่ได้เลยนะครับจังหวะนี้อะไรที่สำคัญมากก็คือแผนที่นะ กันเราหลงป่านั่นเองนะฮะ ไป เจอบ้านแล้วว่ะทุกคนอุ้ยของดีของดี นี่ฮะเก้าอี้ไม้เหล็กโอ้ยกระเป๋าเต็มแล้วว่ะเก็บลงเก็บเหรียญไว้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเสี่ยงเปิดกล่องหน่อยดีกว่าเผื่อได้กระเป๋านะครับเฮ้ยไอโบ ไอโบไอโบไอโบห้าวไอโบเจอขวานจามไปดิมึง เป็นไง การวิ่งวนนะฮะวนตีวนตี ขอเป็นกระเป๋าได้ไหมดวงดีๆให้นิดนึงได้ไหม เฮ้ยไรเฟิลโอเค ไม่ได้กระเป๋าแต่ได้ไรเฟิลก็ยังดีฮะเดี๋ยวเราไปล่าขากระต่ายเอาละกันทุกคน มานี่เจ้ากระต่ายขอขาหน่อยเฮ้ยไม่ drop เหรอ เฮ้ยโอ้ยมันแหลกมันแหลกโอ้เกือบวิ่งหนีขากระต่ายทุกคน มาเอามาแลกฮะกระเป๋าจงมา <laughs> เดี๋ยวเอาที่ไปปลูกก่อนแล้วกันทุกคนอย่าทิ้งไว้ในฐาน ปลูกไปปลูกไป อ่ะออกฟาร์มต่อดีกว่าเขาดู มาฮะเอ้ยลูกโม่ว่ะมีเหล็กนะฮะไป สำรวจบนหอคอยดีๆนะครับเผื่อมีปืนเฮ้ยทำเด็กช่วยเด็กเลยแล้วกันทุกคนไหนๆเราก็เจอถ้ำเด็กแล้วนะครับ ไอโบ ไอโบ ไอโบปอกคอแดงไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยน่ากลัวทุกคนเราถ้าเรามี spear นะฮะเราสามารถเอา spear วิ่งวนตีได้เลยนะ แต่ตอนนี้พี่หา spear ยังไม่ได้ไงก็เลยต้องแบบเปลืองกระสุนนิดนึงนะฮะ เก็บไม้หมดนะฮะ ผู้บ่าวกินหมา <laughs> เอาไปย่างให้หมดทุกคน อ่ะฮะ มากลับบ้านกันพ่อหนุ่ม กล่องอะไรวะเนี่ยโอ้ขวาน ไปทุกคนเอาเด็กน้อยกลับบ้านฮะ เด็กคนที่หนึ่งเราช่วยมาแล้วนะครับก็ถือโอกาสช่วยมาเลยแล้วกันไหนๆก็เจอถ้ำแล้วใช่ไหม ขี้เกียจไปวิ่งหาอีกนะฮะตอนนี้กองไฟเราเลเวล4เว้ยทุกคน อ่าฮะจับอะไรบดได้บดอะไรย่างได้ย่างนะครับ อะไรที่กินได้กินให้หมดตอนนี้ โอเค ย่างดีๆ อ่ะฮะเอาออกมาไกลๆทุกคน ไปฟาร์มต่อฮะ เฮ้ย เจอเด็กคนที่2ว่ะทุกคนแต่เดี๋ยวเปิดกล่องก่อนนะ ได้อะไรวะกล่องนี้ ไฟฉาย เก็บมาฮะวิทยุเสร็จลงเสร็จเหล็กเก็บให้หมดทุกคนเพราะว่าเราเล่นอาชีพกับดักใช่ไหมเราต้องเอากับดัก ไป craft ด้วยนะฮะ craft อัปเกรดมันใช้การอัปเกรด1ครั้งใช้เหล็ก3ชิ้นนะ อาชีพเนี้ยพี่บอกเลยว่ามันดีนะแต่ข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไรรู้ไหม กับดักอะไอตัวแปลนกับดักมันหายากไปนิดนึงเว้ยทุกคนไอโบขึ้นมาทำไม เป็นอาชีพที่ดีนะครับถ้ามันสามารถคราฟกับดักได้ด้วยตัวเองพี่บอกเลยอาชีพนี้เล่นสนุกมาก อ่ะฮะ โอ้ไฟฉายอีกแล้วไปกลับบ้านดีกว่าเรากองไฟน่าจะเลเวล5แล้วนะ เด็กคนที่2กลับมาถึงบ้านแล้ว ไม่มีถ่านว่ะโอ้โห อ่ะฮะ มากินก่อน ไปออกฟาร์มต่อทุกคน มาฮะบ้านล้างบ้านล้างฟาร์มบ้านล้างแบบง่ายๆทุกคนดูเลยนะดูเป็นตัวอย่างเราไม่จำเป็นต้องแบบสังหารพวกลัทธิแถวบ้านล้างตึกล้างนะฮะกระโดดเข้ามาแบบดื้อๆแบบนี้ได้เลยทุกคน ดูดิเซิร์ฟ lag ปะวะ อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แสดงว่าเซิร์ฟไม่ lag นะฮะแต่เซิร์ฟ lag นี่ถือได้เป็น 3-4 กระบอกเลยนะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ว่าโอ้โหถือได้ไป8กระบอกเลยพี่ <laughs> จะเอาไปทำไมเยอะขนาดนั้นวะจะถืออะไรเยอะขนาดนั้นนะคือแบบแค่2กระบอกยังสับยิงแทบไม่ทันแล้วนะตอนนี้จริงๆอ่ะ กระโดดขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวนะเอ้ยไมโครเวฟกระเป๋าเต็ม อยากได้กระเป๋าใบใหญ่แล้วอะตอนเนี้ยเฮ้ยลัทธิ ตอนนี้คือกระเป๋าเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันทุกคนใครจะไปรู้นะฮะกล่องใบนี้มันอาจจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ก็ได้นะเฮ้อ ฮะ เปิดดูดีได้อะไรวะ โอ้โหถังน้ำมันจะรู้อะ แล้วกระเป๋าแม่งเต็มแล้วดิ โอ้โหทุกคนโยนมันลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันทุกคนนะฮะขี้เกียจกระโดดขึ้นมาใหม่นะครับ โยนลงไปก่อน เดี๋ยวเราต้องผ่านทางนี้แหละแล้วเราค่อยมาเก็บ <laughs> ข้างล่างมีอีกมีกล่องด้วยนี่ว่า มีกล่องที่ยังไม่เปิดด้วยนะครับอ่ะโยนลงไปก่อน <laughs> อ่ะนมเค้กขอเป็น กระเป๋า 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 โอ้โหโอเค กระเป๋าใบใหญ่ทุกคน เก็บได้25ชิ้นนะครับสวยเลยพี่ชาย เราจะได้ไม่ต้องเดินกลับมาเก็บไมโครเวฟนะฮะตอนนี้ ดวงดีอยู่ถือว่าดวงดีอยู่นะครับถังน้ำมันอ่ะเก็บมา กองไฟเราเลเวล6แน่นอนนะฮะจังหวะนี้แล้วถังน้ำมันเราแม่งกิ้งไปทางนู้นอันนึงไงทุกคน <laughs> ถังน้ำมันมันกิ้งไปแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บน้ำมันก่อน ถังนี้แหละกองไฟเราเลเวล6แน่นอนทุกคน โอ้โหกิ้งมาซะไกลเลยว่ะ ฮะเรียบร้อยครับกองไฟเลเวล6แล้วทุกคน สร้างเตียงได้ยังวะ น่าจะขาดไม้นะครับต้องอัปเกรดโต๊ะคราฟก่อน ขาดไม้แหละลองดูต้องไปช่วยเด็กก่อนแล้วกัน ช่วยเด็กแล้วก็หาขวาน เด็กคนที่3ไปช่วยเด็กก่อนดีกว่าครับทุกคนไป มาฮะเดี๋ยวนะ ทำเด็กอยู่ทางนู้นนะครับไอโบ้ก็อยู่เพียบเลย พยายามวิ่งวนแล้วกันไม่ค่อยอยากปะทะกับไอโบ้ว่ะ รู้สึกว่ามันจะเปลืองลูกกระสุนนะทุกคน โอ้โหมันเห็นจนได้นะครับนี่ไงยิงว่าวไปที มาดิโบมาดิ ขึ้นมาทำไมอะฮัลโหลอ่ะเก็บไปจังหวะนี้ ทำเด็กคนที่3มี2ตัว โดนไปดิ เรียบร้อยฮะ ง่ายๆทุกคนเห็นไหมทำหมีคือถ้าเราพกกับดักมาเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้ไงไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนด้วยนะฮะ แต่ว่าไอหมี2ตัวนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะเก็บไม่หมดกันเซิร์ฟแหลก เก็บไม่หมดก็กินเข้าไป <laughs> กินเนื้อดิบนะฮะ เลือดลดนะระวังด้วยอ่ะมากลับบ้านเฮ้ยเปิดกล่องก่อน โอ้ได้เพชรว่า เรียบร้อยเอาเด็กกลับบ้านก่อนทุกคน เด็กคนที่3กลับบ้านยังปลอดภัยนะครับเดี๋ยวได้เวลาไปช่วยเด็กคนที่4แต่ว่าเราต้องไปเคลียร์ dungeon level 1ก่อนนะทุกคนเราปล่อย dungeon level 1ไว้ไม่ได้นะฮะตอนนี้ มา dungeon level 1เคลียร์แบบรวดเร็วเลยทุกคน ปั๊บปั๊บเป็นไงง่ายปะนี่ฮะ <laughs> ขอเลื่อยได้ไหมอยากได้เลื่อย โอ้โหคูไนสภาพ คิดว่าเล่นนินจาอยู่เหอะฮัลโหลคูไนออกโคตรดีเลยนะฮะขนาดไม่มี skill passive ของนินจานะเนี่ยถามจริงพี่ชาย ช่วงนี้กล่องแม่งออกแต่คุณนายคุณนายคุณนายนะครับพูดแล้วหงุดหงิดว่ะการเปิดกล่องแดงเนี่ย เมื่อเราทำการเคลียร์ดันเสร็จแล้วนะฮะก็ได้เวลาช่วยเหลือเด็กคนที่4ทุกคน โอเคเก็บไปให้หมดพวกนี้นะครับเก็บไปให้หมดกันแหลกกันแหลก ไปเอาเด็กคนที่4ออกจากถ้ำกันดีกว่าคนดู เก็บไปเก็บมาไหนก็ได้เก็บไปหมดฮะ เฮ้ยกล่อง เปิดก่อนแล้วกัน โอ้โหขวาน ไป ได้เวลาตัดไม้แบบยาวๆคนดูตอนนี้เด็ก4คนเราช่วยครบหมดแล้วนะครับขวานก็ได้เป็นขวานแดงนะ ได้เวลาทำกำแพงเมืองแล้วทุกคนทำกำแพงเมืองแบบง่ายๆนะครับ ทำยังไงไม่ให้ลัทธิสามารถบุกเข้ามาได้ ตัดไม้ก่อนตอนนี้ ตัดไม้แบบยาวๆตอนนี้นะครับ เก็บกิ่งมาปลูกด้วยอ่ะฮะแล้วก็ตัดไม้ต่อทุกคน <laughs> คือแบบไล่ตัดไม้แบบยาวๆเลยตอนนี้นะครับ พยายามสร้างที่อยู่ให้ไม่เกินวันที่99นะครับตอนนี้อ่ะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ตัดต่อทุกคน นี่ฮะ ตัดแบบยาวๆรัวๆ ตอนนี้ก็วันที่52แล้วยังไม่เลิกตัดไม้อะคิดดูดิคือถ้าเราเปิดกล่องแดงเราได้เรื่อยนะครับมันจะง่ายกว่านี้มากเลยนะ เนี่ยฮะและนี่คือ talent ของนักตัดไม้ทุกคนมีโอกาส 25% นะครับที่จะได้ต้นอ่อนเพิ่มขึ้นมานะครับบอกเลยว่ามีไม้ใช้ไม่หมดนะฮะ มาฮะสร้างกำแพงแล้วตอนนี้คนดู วางตื้มลงไปเลย ตื้มลงไปครับ รอบนี้นะครับเราจะสร้างกำแพงแบบง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องใช้คบเพลิงเพื่อขยายอาณาเขตทุกคนสร้างแบบนี้ได้เลยลัทธิไม่สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ มาทุกคนย้ายเต็นท์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม้เราหมด <laughs> เดี๋ยวเราไปตัดไม้ต่อ ย้ายเต็นท์ไปวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะฮะ มีค้อนอยู่ก็ สบายนะครับในการจัดเรียงของให้เป็นระเบียบ เป็นไงคนดู จัดฐานแบบสวยงาม ตัดมาที่การล่าจิ้งจอกหน่อยแล้วกันทุกคนหาหนังจิ้งจอก3ชิ้นนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำหมวกเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ย มันเข้าสู่วันที่70แล้วนะครับฤดูหิมะตกเนี่ยเริ่มมาบ่อยขึ้นบอกเลยว่าถ้าไม่มีหมวกกันหนาวเนี่ยเราตุยแน่นอนทุกคน อ่ะ เอาหนังมาอีก2อันดินี่ไงหนังจิ้งจอก มันเป็นหมวกที่กันความหนาวเลเวล4ป่ะเลเวล4นะครับนี่หมวกใบนี้เลยทุกคน ฮะ ไป ตัดไม้ต่อคนดู โอเคกลับมาสร้างฐานต่อฮะตอนนี้ วางตื้มลงไปทุกคนกำแพงเรา เนี่ยฮะวางตามรอยปะเลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องสร้างคบเพลิงนะครับสูตรนี้ ลัทธิไม่สามารถบุกเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปตัดไม้ให้เยอะแยะมากมายด้วยนะครับตอนนี้นะ ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้เลยทุกคนสร้างฐานแบบง่ายๆเลยนะฮะฮะ นี่ฮะวางตื้มลงไป วางตามรอยปะเลยครับ achievement เด้งแล้วตอนนี้ น่าจะเข้าสู่วันที่80ป่ะวะ ใช่ไหม หรือว่าสร้างฐาน ครบ50ชิ้น ก็ยังขาดอยู่อ่ะใช่ไหมอ๋อพอดีพอดีพอดี โอเค น่าจะได้แค่นี้นะฮะอ่ะ สวยงามทุกคน ฐานเราเสร็จแล้วฮะ เป็นไง ไม่จำเป็นต้องสร้างคบเพลิงครับฐานนี้แล้วแบบสร้างของน้อยมากทุกคนไม่ต้องตัดไม้เยอะเลยฮะ น่าจะถูกใจเพื่อนๆน้องๆนะ สำหรับทริคนี้ฮะ อ่ะตัดไม้ต่อ โอ้โหคือแบบไม้เยอะมากทุกคนอันนี้คือทาเลนต์ของนักตัดไม้นะฮะ3ดาวเนี่ยฮะ เยอะมาก เก็บกันเหนื่อยอะ อ่ะและตอนนี้นะครับไฟในฐานของเราได้ดับลงแล้วอันนี้คือจงใจปล่อยให้ดับเลยทุกคนอ่ะ คือตอนเนี้ยพวกลัทธินะครับไม่สามารถเข้ามาในฐานของเราได้เห็นปะ ยืนเอ๋อกันหมดแล้วครับอยู่ข้างนอกกำแพงเห็นไหม สร้างฐานเล็กๆเฮ้ยกวางมาแต่ว่ากวางเนี่ยมันสามารถเข้ามาได้เว้ยทุกคนเห็นปะ นี่ฮะที่อยากจะทำให้ดูนี่ขี่กวางโชว์เลย <laughs> แล้วก็วิธีการทำซุปอัตโนมัติทุกคนเห็นมันดังอยู่ในเตาะๆนะฮะก็วิธีนี้มันทำได้จริงแต่ว่าทำไปแค่พักหนึ่งอะ แครอทตรงตูดหม้ออะมันจะไม่เกิดนะฮะแล้วมันก็จะบั๊กมันก็จะเลิกผลิตอาหารอัตโนมัตินั่นเองทุกคนเพราะฉะนั้นวิธีที่1กับวิธีที่2ที่พี่เคย พูดถึงไปอ่ะพี่ว่าวิธี2วิธีนั้นอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการทำอาหารอัตโนมัติเนาะ มาได้เวลาวางกับดักทุกคน อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดกับดักหน่อยแล้วกันใช้น็อต3ตัว อ่ะมันก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้ทุกคนอ่ะฮะ แล้วก็เปิดกำแพงล่อให้พวกลัทธิเข้ามาครับ <laughs> มาโดนกับดักดิ เฮ้ยดูดิเห็นปะ เฮ้ยเลือดมันลดอยู่นะแต่ว่ากับดักแค่3อันไม่พอว่ะ ต้องวางเพิ่มนะทุกคน มา เดี๋ยววางเพิ่มครับเป็นกับดักไม้ อ่ะ3อันแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดต่อทุกคนน่าจะใช้3ใช้3อัน อ่ะ เห็นปะมีน็อตอยู่103น็อตนะทุกคนอัปเกรดไป1ชิ้นนะครับ อัปเกรดไปแล้วทุกคนดูน็อตได้เท่าไหร่ โอเคเหลือ100นะครับก็เท่ากับว่าเราใช้ น็อต3ชิ้นในการอัปเกรดกับดักนะฮะ1อันเนาะ นี่ฮะอัปเกรดแล้วเป็นสีดำแบบนี้เลยทุกคน แต่งกำแพงใหม่ก่อนนะฮะกำแพงไม่สวยว่ะ อุ้ย อุ้ยแรงมาก อ่ะเดี๋ยวล่อพวกลัทธิเข้ามาอีกทุกคน นี่ฮะดูความแรงของกับดัก นี่คือเราอัพกับดักแค่เลเวล2เองนะเรายังไม่ได้อัพเลเวล3นะครับ skill เลเวล3ของตัวละครตัวนี้คือเขาเพิ่ม damage ของกับดักที่เขาวางด้วยนะทุกคน แล้วกับดักที่ทำการอัปเกรดเนี่ย มันทนด้วยนะเฮ้ยกวางหนีไปเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยกวางหนีไปเลยนะครับได้เวลาสร้างที่ทำอาหารอัตโนมัติใหม่แล้วทุกคนพร้อมที่จะ AFK แล้วนะครับตอนนี้นะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำอาหารอัตโนมัติ แล้วก็เราจะอยู่ในตู้แบบนี้เลยทุกคนไม่ต้องออกไปข้างนอกนะฮะ หยิบกินได้แบบนี้เลยคนดู ฮะ และตอนนี้นะครับ พืชผลก็เจริญงอกงามทุกคน <laughs> เก็บกินบ้างอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาลองทำอาหารอัตโนมัติกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเก็บเท่าที่เก็บได้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะลองยัดใส่ ในโรงไม้ดูว่ามันยัดถึงหรือเปล่า พี่ว่าน่าจะยัดถึงนะ แต่ว่าตอนนี้กระโดดเข้าไปไม่ได้ไง มันติด <laughs> ข้าวโพด โอเคเข้ามาได้แล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ เฮ้ย โอเคอยู่ แจ๋วเลยพี่ชาย นี่ครับ สรุปคือมันได้เว้ยทุกคน เสร็จ จังหวะนี้ ก็น่าจะสามารถหยิบกินได้นะ เดี๋ยวลองดูดิ กินได้ โอเค เฮ้ย เราโผล่หน้ามากินแบบนี้ได้เลยทุกคน นี่ฮะ ตอนนี้ก็เก็บมา เฮ้ย เก็บถึงด้วยนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็ใส่แบบนี้ได้เลย โคตรเจ๋งอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องออกจากตู้เลยครับ โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะ AFK แล้วคนดู อาหารก็ผลิตอัตโนมัติแบบเรื่อยๆนะครับ เข้ามาอยู่ในตู้เป็นที่เรียบร้อย อยู่ในนี้บอกได้เลยว่าปลอดภัยหายห่วง 1,000,000%นะฮะ ไม่มีโอกาสตุยได้แน่นอนนะทุกคน ถ้าอาหารในมือเราไม่หมดนะครับ เป็นไงวิธีนี้โคตรแจ๋วนะฮะ ไม่ต้องออกจากฐานไป AFK ข้างนอก AFK อยู่ในฐานนี่แหละทุกคน <laughs> แล้วก็สร้างฐานแบบง่ายๆด้วยนะฮะ กลับมาแล้วทุกคนหลังจากที่เรา AFK ไป 10 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ก็ตอนนี้คือพี่เพิ่งตื่นเลยได้มา 1,357 วันทุกคนเดี๋ยวไปใส่ไฟก่อนนะฮะ ดูดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยหายไป 10 ชั่วโมงเว้ยทุกคน โอ้โห ทุกคนดูกวางดิ กวางมันจะซ้อนกันได้แบบนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อเกมมันแหลกมากๆทุกคน เหมือนคลิปตอนนู้นน่ะที่พี่ทำมาเห็นไหมกวางมันต่อตัวนะครับ คือเกมมันแหลกจัดเลยนะจังหวะนี้ นี่ฮะ ไม่ยอมไปไหนด้วย ดูดิ ลงไปไล่มันดิ เห็นปะ ลงไปไล่มันก็ไม่ไปไหนนะ นี่ฮะ คือเกมแหลกเกินตอนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปป่วนพวกลัทธิดูดิ ดูดิ ลัทธิแม่งเยอะมากทุกคน นี่ฮะ พามาเดินดูรอบๆฐานเลยคนดู หลังจากที่เราหายไป 10 ชั่วโมงนะฮะ แม่งเยอะมากอะ ถ้าสมมุติว่าพี่เอาอาชีพไซบอร์กมานะ บอกเลยว่ายิงสนุกมากคนดู <laughs> นึกสภาพเอาดิ เอาไซบอร์กเข้ามายิงนะครับ น่าจะยิงแบบมันมือมากอะ เดี๋ยวเราเปิดฐานไปล่อพวกลัทธิเข้ามาโดนกับดักหน่อยดีกว่าทุกคน โอ๊ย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  หายไปครึ่งหลอดกว่า อ่ะล่อมันเข้ามาทุกคน ดูดิโดนกับดักแบบรัวๆฮะแล้วกับดักเราทนด้วยดิลัทธิไถเข้ามาแบบเยอะอยู่นะไม่ใช่ไถเข้ามาแบบน้อยๆนะ เห็นปะ ข้อเสียของอาชีพนี้คือมันสร้างกับดักเองไม่ได้เว้ยทุกคนถ้ามันสร้างกับดักเองได้นะคือแบบโคตร OP นะอาชีพนี้ มา นี่ฮะแล้วตอนนี้คือแบบพวกลัทธิมันเริ่มบ้าคลั่งแล้วฮะมันเริ่มทลายเข้ามาแล้วทุกคน ดูความเยอะ ดูดิเข้ามาแบบเป็นหนอนเลยคนดู โอ้โหดูดิดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆมันคลั่งกันแล้วครับลัทธิคลั่งเอื้อ โอ้โหตีลังกาเลยเบคอน ท่าเบคอนสวยมากนะครับเมื่อกี้ นี่ฮะมันทะลักเข้ามาแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหกำแพงแตก นี่ฮะ เรียบร้อย เยอะไม่เยอะดูเอาดิ โอ้โห เห็นแล้วขนลุกครับ เยอะป่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาไซบอร์กเข้ามาเลยนะครับนี่วิ่งโชว์เลยคนดู <laughs> นี่ฮะดูดิโคตรเยอะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิโอ้ เรียบร้อยทุกคน bye bye เกมนี้จบแล้ว ทำได้ 1,375 วันคนดูเหมือนเดิมตัวละครตัวนี้พี่แจกนะครับเพชรมีอยู่ 1,855 เพชรพร้อมอาชีพไซบอร์กอยู่ใน ID แล้วนะ ก็ quest ที่ทำสำเร็จก็จะมีประมาณนี้ให้เพื่อนๆไปกดรับกันเอาเองนะฮะเหมือนเดิมทุกคนรับชมคลิปให้จบนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนิดนึงคอมเมนต์ทักทายอะไรก็ได้ตามด้วยคำว่า 99 คืนในป่านะครับสำหรับใครที่พลาด ID ตัวนี้นะครับสามารถไปลุ้นรับได้ในคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวพี่จะลงคลิปประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับไม่เกินนี้นะอ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ